อ่ะเรายังอยู่กับทีมนักแสดงจาก Happiness The Series นะฮะตอนความสุขนะฮะทั้งภูมินิวแล้วก็เซินเจิ้นตอนนี้ต้องเช็คตัวเองแล้วเนาะคุณผู้ชมมาติดตามตอนนี้เราจะเช็คตัวเองกันได้ว่าเรานี่เป็นโรคหลงตัวเองหรือเปล่าเป็นมากเป็นน้อยหรือไม่เป็น
มันมีเส้นบางๆระหว่างคำว่ามั่นใจกับหลงตัวเองมันต่างกันยังไงครับ
คืออย่างมั่นใจเนี่ยคือทุกคนควรมีความมั่นใจในตัวเองเพื่อที่จะทำงานเพื่อให้ดีที่สุดเนาะ
ค่ะ
ยิ่งเป็นในวงการบันเทิงก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองสูงพอสมควร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีความมั่นใจมากจนเกิดปัญหากับคนรอบข้างทำงานแล้วไม่ฟังคนอื่นเลยอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าตัวเองถูกตลอดไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้คือเริ่มป่วยแล้วละครเรื่องนี้ครับผมคือถ้าคนดูเนี่ยสามารถดูแล้วก็ เช็คกับตัวเองได้เพราะว่าในเรื่องเนี่ยจะมีรอยโรคอยู่ตลอดนะครับให้คนดูแล้วก็กลับไปดูตัวเองกลับไปดูเพื่อนรอบข้างด้วยว่าเขาเข้าข่ายไหมแล้วก็จะมีคือในเรื่องเนี่ยครับก็จะมีคุณหมอมาคอยอธิบาย
โอ้ดี
ใช่ครับผม
ก็คือคุณหมอมาเหมือนให้ความรู้ด้วยอยู่ในเรื่องอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะทั้งสามคนใครมีเข้าข่ายไหมฮะ
ก็น่าจะเข้าข่ายทั้ง3คน
อย่าสิเมาดีดี มีไหมสนเจิ้นตัวเองรู้สึกว่ามีเข้าข่ายบ้าง
ผมอินจนอาจจะเข้าข่ายแล้วก็ได้
แต่ตัวจริงไม่เนอะ
ไม่
ตัวจริงมันเป็นคนมั่นใจไหมลูก
ก็ จริงๆเป็นคนขี้อายครับไม่ค่อยแบบมั่นใจ
อันนี้พี่เชื่อว่าเดินเข้ามาไม่กล้าสบตาพี่เลยอ่ะ
เขากลัวหรือเปล่าครับ
โอ้
ขอโทษครับ
มันมีคำว่ากลัวอย่างนั้นด้วยเหรอ
ว่าคนที่แบบพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยขึ้นตามเป้าหมายตัวเองโดยที่ไม่ได้สนใจคนรอบข้างเนี่ยคนเนี้ยถือว่ามีแววที่เป็นโรคหลงตัวเอง
ใช่ครับ
โอ้ตายแล้ว ไม่ใช่ฉัน
ทั้ง3คนนี้ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน
นี่คือครั้งแรก
การมาร่วมงานครั้งแรกเป็นไงบ้าง
คือวันแรกคือผมก็แบบ อึ้งๆว่าแบบทำไงดีว่าแบบว่าเขารู้จักกันหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาเคยอยู่ในบ้านทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ผมเองก็เข้าไปคุยตอนแรกเข้าไปรู้จักกัน reading บทกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบเกรงๆนิดหน่อยแต่ว่าพี่เขาก็เป็นกันเองมากทุกคน
มีแต่คนบ้า
ใช่ ก็คือวันแรกเนี่ย reading ทุกคนก็แซวกันเลยแล้วก็เหมือนกับเหมือนรู้จักผมมานานเนี่ย
เขาว่าเราหรือเปล่า
ไม่เขาเรียกว่า
สนิทวาย
มี relationship ที่
ใช่ครับ
ที่ดี
มันก็เลยแบบค่อนข้างคลิกกันเร็วอะไรอย่างเงี้ยขนาดถ่าย3วันเนี่ยนัดกินข้าวกันบ่อยมาก
ใช่คือมีเรื่องต้องคุยกันเยอะค่ะ
ใช่แล้วก็แล้วพี่คิดดูก่อนถ่ายอย่างเงี้ยเรามีนัดกันซ้อมนอกรอบด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบเพิ่งเคยรู้จักกัน
วิดีจังเลยอ่ะที่หลังจะมาสัมภาษณ์อะไรกันพี่เราต้องนัดกันซ้อมนอกรอบ เพราะจะได้แบบคุยกันแบบคล่องขึ้น
ใช่คือพี่เอกกี้เขาจะนัดแขกตลอดเลยโตพิธีกรเองไม่เคยนัด
เราคล่องกันแล้วไง ทีหลังจะมานะทาง PR ต้องบอกเนอะเราต้องนัดคุยกันก่อน
ก็ยังมีพี่แอนอีกคนนึง
ใช่ค่ะพี่แอนอีกคนนึง
พี่แอน
F6 ครับ
พี่แอนที่เสียงเพราะๆอ่ะ
พี่แอนที่มีแฟน
เอกกี้นัดแอนไปกินข้าวนอกรอบกันก่อน
ไม่เป็นไรจ้ะ
ก็พี่แอนก็จะเล่นเป็นคนชื่อแก้วค่ะก็จะเป็นเลขาคุณวีก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องคอยรองรับอารมณ์คุณวีตลอดเวลาเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เขาจะแบบมีความฮามากพี่
มีสีสันตลอดเวลา
แล้วก็ร้องเพลงนี้เพราะมาก
ใช่
ชอบเอาเพลงตัวเองมาขายมาก
ใช่ มีเวลาว่างระหว่างซีนก็จะตบไหมน้ำลายต้องตบตลอดเลย
อย่างเราสองคนเนี่ยคือคุ้นชินกันอยู่แล้วอะแล้วพอน้องใหม่มาเนี่ยเราดูแลเขายังไง
คือกับนิวเนี่ยนิวเคยมาเล่น MV ให้ผมครับเพลงซิงเกิลแรกแล้วก็คือกับนิวนี่จะสนิทกันอยู่แล้วก็เจอกันบ่อยแต่กับเซินเจิ้นเนี่ยน้องเป็นคนน่ารักครับแล้วก็
ครับผมครับตอบดีครับ
40 <laughs> ก็เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนขยันครับก็คือมีการท่องบทมีอะไรกันอยู่ตลอดเวลาเพราะบทเขาค่อนข้างยาว ครับผมเป็นคนเขียนเองนะครับเขียนให้เยอะๆไว้ก่อน <laughs> ก็เขาก็ขยันครับแล้วก็ท่องบทมาแล้วก็คือในซีนอารมณ์ต่างๆก็ต้องใช้
สมาธิ
สมาธิเยอะพอสมควรครับ
อย่างเสาร์อาทิตย์นี้เราจะได้ดูตอนนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คนดูจะได้อะไรจากตอนความสุขนี้
ก็ อย่างแรกเลยนะครับก็คือได้ความรู้นะครับจากโรคนี้นะครับแล้วก็ทางมูลนิธิสมเด็จเจ้าพระยานะครับก็ยังจะเชิญชวนให้คนดูทุกคนนะครับผมได้สามารถบริจาคร่วมกับทางมูลนิธิด้วย
อ๋อสามารถบริจาคได้ด้วย
ใช่
แล้วก็วันนี้เขาบอกว่ามีหมี
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยถูกไหม
ใช่ครับผม
ก็จะมีหมีด้วย
ซึ่งท้ายตอนซีรีส์เนี่ยจะมีให้ร่วมสนุกด้วยแล้วเราก็จะมีแจกเป็นตุ๊กตาหมีให้กับคุณผู้ชมที่ชม Happiness the Series ตอนความสุขนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ให้ทั้งสามคนฝากดีกว่า
ครับก็ ฝากHappiness the Series ตอนความสุขด้วยนะครับเพราะว่าแบบเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจทำมากแล้วอีกอย่างนึงผมคิดว่ามันเป็นการเขียนบทที่ดีด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบทเนี่ย ค่อนข้างมีความพลิกครับใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนแบบอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเข้าไปดูก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถสำรวจคนรอบข้างได้ด้วยว่าเขาแบบเนี่ยเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าคนรอบข้างเนี่ยเป็นหรือเปล่า
ถ้าเขาเป็นเรากล้าบอกเขาไหมถามจริง
ก็อาจจะต้องหาวิธี
แก คือหัวหน้าเราอะหัวหน้าต้องหลงตัวเองแล้วนะ
หรือว่าหัวหน้าไปหาหมอไหม
เราจะบอกเขาได้ไงอะ
คือเหมือนผมว่าจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นการบอกโดยทางตรงๆอะไรเงี้ยแต่อาจจะทำด้วยทางอ้อมหรือว่า
การดูแล
ใช่
การดูแลใช่ไหม
เหมือนใช้การดูแลเข้าไปช่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบเวลาเขาพูดอะไรมาอย่างเงี้ยเราสามารถบางทีเราเป็นคนอารมณ์ร้อนบางคนนะครับเราก็อาจจะเข้าใจเขาได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยในการอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่แบบแรงกับแรงไปปะทะกันก็บอกเจ๊งอะเนาะ
ใช่ครับก็
มันมีข้อสำคัญด้วยนะคะก็คือโรคนี้ไม่สามารถรักษาได้โดยใช้ยา
ต้อง
เป็นการดูแลจากคนรอบข้างเท่านั้นค่ะ
โอ้
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับให้มองผู้ป่วยเหล่านี้ครับเป็นอย่ามองว่าเป็นปัญหามองให้เขาพวกเขาเป็นพลัง นะครับเพราะว่าทางมูลนิธิเนี่ยได้มีการสร้างหลังคาแดงคอฟฟี่ขึ้นมานะครับเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีอาชีพในการทำงานแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองด้วยคือผู้ป่วยที่กำลังจะหายเนี่ยครับเขาจะให้ผู้นี้ได้สามารถทำงานแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้มองผู้ป่วยเหล่านี้ครับเป็น คนปกติทั่วไป เพื่อที่เขาจะสามารถสร้างชีวิตของเขาต่อไปได้ในสังคมอย่างมีความสุขครับ
นะฮะก็เพิ่มความเข้าใจเข้าไปเยอะๆนะฮะปัญหาจะได้น้อยลงด้วยนะฮะติดตามชมได้เสาร์อาทิตย์นะครับตอนประมาณบ่าย2ถึงบ่าย3โมงนั่นเองนะครับ Happiness the Series ตอนความสุขนี้ก็จะ on air เสาร์อาทิตย์นี้นี่แหละนะครับติดตามชมกัน
ใช่เสาร์ที่ 17 แล้วก็อาทิตย์ที่ 18 นั่นเองก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณนะฮะนักแสดงทั้ง 3 ท่านนะฮะที่มาร่วมพูดคุยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามนะฮะรายการดีๆทางช่อง True for You ในคืนนี้ที่ได้ชมกันรวมไปถึงซีรีส์ด้วยนะฮะตอนนี้พักสักครู่ครับ